สวัสดีครับพบกับผมช่องหนุ่ม 7K นะทุกคนวันนี้ผมก็เข้ามา หาน้องแดงแล้วหลังจากผมเนี่ยไม่ได้เจอกับน้องแดงมาเป็นปีแล้ว
ห่างหายกันไปโอ้ยนานมากนะครับคิดถึงพี่หนุ่มเหมือนกันนะครับ
ใช่ FC ก็เรียกร้องมาว่า ให้มาหาน้องแดงมั่งนะครับ ทุกคนนะวันนี้ก็น้องแดงก็พามาตะลุย ภูเขากลางป่าลึก
ลึกเลย ไม่เจอกันนานก็พาพี่หนุ่มมา <laughs> จะน่าจะเต็มเลยครับ
ใช่ วันนี้ ใช่ครับวันนี้เดือดมากครับทุกคน
แล้วก็คนข้างหลังพี่เป็นคนนำทางครับผม
โอเคครับลุงสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นลุงชัย หวังว่าพี่หนุ่มน่าจะยังไม่เคยเจอนะ
ยังครับ
นี่ฮะอันนี้เขาเป็นคนนำทางพี่เป็นคนใน เมืองลับแลนี่แหละพี่
อ๋อนี่คือคนในเมืองลับแลเลยฮะ
ใช่ ใช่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 วันนี้คือแบบอะไรนะคนในเมืองเขาพี่แบบโดนอะไรนะลุงชัยลิงปอบปะหรือตัวอะไร
ปอบลิงตาแดง
อ๋อ
อ๋อ
คือแบบ กัดกินไส้ในพี่แบบพี่อาจจะไม่เห็นแบบอะไรนะแต่ว่าภายในของเขาแบบโล่งหมดเลยพี่โดน
เฮ้ย อ๋อกินข้างในเลยนะ
ใช่ใช่พี่แล้วแบบเมื่อวานผมพาเขาไปส่งเสียชีวิตไปหนึ่งรายวันนี้เพิ่มมาอีกสองราย
โอ้
นี่
เอาแล้วนะทุกคนนะ วันนี้พวกผมก็จะเอาชีวิตรอดกันข้างบนนี้นะ
เราต้องระวังพี่
เราก็
ข้างในทางเขาพี่เขาว่าลุงชัยว่ามันมีอะไรนะพี่ผีป่าเฝ้าถ้ำด้วย
อ๋อ เดี๋ยวทุกคนวันนี้คือผจญภัยแบบสุดๆไปเลยนะ
ครับผม
เราจะมาเสี่ยงชีวิตอยู่ข้างบนนี้กันนะ แต่ว่า ก็เมื่อกี้ก็กล้องตัดไปนะทุกคนไม่รู้ว่า มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันนะ
แล้วก็เมื่อกี้หินกลิ้งโหเสียงดังผมสะดุ้งเลยเมื่อกี้
ใช่ใช่ งงเลยนะทุกคนกว่าจะกล้องกว่าจะติดก็พักใหญ่เลยนะ น่าจะ พื้นที่นี้น่าจะของแรงจริงนะ
ไอ้ถ้ำนี้ผมถามว่าผมเคยมาผมก็เคยมาพี่ผมเมื่อก่อนผมไม่รู้ว่ามันเป็นทางเข้าเมืองอะไรหรอกผมไม่รู้ผมเพิ่งมารู้ที่หลังเนี่ยแหละตอนที่ลุงชัยบอกผมเคยมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะพี่มันแบบ
อ๋อ
ตอนนั้นได้ยินเสียงแบบ สัตว์อะ ร้องแบบในถ้ำอะลั่นเลยพี่แต่ว่า
อืม
เราส่องกลับไปดูแล้วไม่มีอะไรเลยซึ่งวันนั้นเรามากันประมาณ5 คนอะเพราะที่มันแบบแรงจริงพี่มาคนเดียวก็อันตราย
จริงครับทุกคน มันน่าอันตรายจริงนะทุกคนนะเพราะพื้นที่นี้ ก็บุคคลภายนอกนี้แทบไม่ได้มีคนรู้จักแน่นอนนะ
ใช่ครับ
เพราะมันเป็นป่าลึกแน่นอนนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อนะ
ลุยเลยดีกว่าพี่
เดี๋ยวลุงชัยเขาก็พร้อมแล้วนะก็เหมือนจะนั่ง สวดคาถาหรือนั่งหลับก็ไม่รู้นะทุกคน
ตั้งเรา
แต่ว่าเหมือนบริกรรมคาถาอยู่นะทุกคนนะ
นี่ครับ
โอเคทุกคนผมก็พร้อมละ ไปนะทุกคนตอนนี้ ลุยกันละ
เนี่ยพี่หนุ่มทางเขา พี่ดูดิ
โอ้
อย่างได้อ่ะ
โหทุกคน
ไอ้ลุงชัย
ยังโหดอะ
ใจเย็นๆ
เข้ามาเร็ว
ลุงเขาเรียก โอ้ กลิ่นแรงมากเนี่ยพี่ตรงเนี้ย มีหมูป่าลงมาด้วยพี่เห็นไหมรอยมันมาเล่นนะ
อ๋อเออจริงนะทุกคนนี่เป็นรอยของ หมู
อันนี้หมูป่า
เฮ้ยแต่กินแรงจริงวะ
สายใหญ่มากแต่เดี๋ยวนี้มัน
อ๋อถ้ากิ
จะ
นหมูป่ามันจะกินอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่พี่
เฮ้ยกินแรงจริงทุกคน
ไปพี่เข้าไปดูหินข้างในหินสีมีหลายสี ผมเคยมานานแล้วแหละพี่แต่ว่าผมไม่เคยรู้ว่าเป็นทางเข้าไงพี่
อืม
แล้วแบบมาคนเดียวไม่ได้นะพี่ต้องมาเยอะอย่างที่ผมบอกนะครับ
โอ้โหข้างในนี่กินสุดยอดเลยทุกคน
อ๋อลุงชัย ต้องเปิดป่าเปิดอะไรนะเนี่ย
นี่ลุงแกทำพิธีแล้วนะทุกคนนะ อุ้ย อุ้ยปากทำอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างได้เลยพี่เอ้ย
เออเอาละปากทำอย่างนี้เลยนะทุกคน ลุง
ของ
อุ้ย นี่แกทำแล้ว
ไม่รู้พี่ ไปเลยไหมพี่ลุยเลยไหม
เลยเลยอ่ะ
ไปเลย ลุงชัยอันนี้มีดนี่ปักไว้อย่างนี้เลยใช่ไหมลุง
ใช่แล้วห้ามดึงออก
อุ้ยมืดว่ะ อ่ะพี่
อะไรอะลุง
สักครู่นะพี่
น้ำไหลลงมา
มีน้ำไหลมาได้ไงอ่ะ
น้ำเหรอ
ทุกคนดูดิไหนไหนลุงชัยลองส่องไหม แล้วมันมีน้ำไหลเว้ยเนี่ย
มีน้ำนะ
แปลกจังเลย
น้ำอะไรอะลุง
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยุงเจาะหู
อุ้ยบริเวณนั้นน่ากลัว
น่ากลัว
อืม
เฮ้ย
นี่
เล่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 
โห
ต้องเล่อยู่แล้วลุงไม่เล่ไม่ได้
เลยไปว่าอะไรอะ
ไปไปไป
ไปใช่ไหม
เขาบอกไปไปไป
อุ้ยแต่ข้างในนี่ลมเย็นว่ะ เหมือนมีอากาศมันเข้ามาได้ว่ะแดง
ใช่พี่เหมือนอยู่ในแอร์ตรงเนี้ยเย็นมาก
เออ
ส่องขาพวกเองด้วย
ฮะ
ระวังพวกงู
ลุงชัย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะแดงดูดิ มีค้างคาวเว้ย
เออผมนี่
คน
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรวะ
ดูค้างคาวห้อยมาเลยนะทุกคน
ลีเลอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไร
เฮ้ยมันมีคนสะกิดหลังกูวะ
อะไรพี่ใช่เหรอ
เออ เฮ้ยเอ็งไม่ได้สะกิดหลังพี่ใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ผมไม่ได้แตะอะไรพี่เลย
เฮ้ย
ใจเย็นๆ ตั้งสติ
เฮ้ยจริงเหรอ แกล้งกูปะเนี่ย
ผมไม่ได้แตะอะไรพี่เลยเดี๋ยวมืดจัดเลย
เออว่ะ
เห็นไหม เอ็งนำไปก่อนก็ได้เดี๋ยวส่องทางให้
เฮ้ยไม่ได้ดิลุงมันจะมืดอะดิ
เออ
เออเนพหวังจอ
อุบ้าเยจัววะ
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดแฟลชเลยดีกว่ามั้ย
ของผมเปิดไม่ติดไม่รู้เป็นอะไรเกิดขึ้นนะพี่
เออว่ะ
เดี๋ยวทุกคนจะเอาใหม่นะ
เฮ้ยติดแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ดึงพี่ใช่
ไม่ได้ดึงเลยพี่ มาแล้ว มาแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นทำไมไม่มาผมก็งง
เอาแล้วนะทุกคนนะ มาครั้งแรกก็เจอเลยนะทุกคนผมก็ไม่รู้ว่า
มีคนมาก่อนหน้าเรา
มีคนมาก่อนหน้าเราเหรอ
ใช่แล้วเอ็งมาดูรอยเท้านี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรแดงเป็นไร
อะไรเมื่อกี้ หินตกลุงไม่ได้ยินเหรอ
เออแต่เมื่อ
ใช่เหรอ
มัน
กี้ได้ยินเสียงอยู่อะ
ตกจากฝั่งไหน กับโดนหัว หายละ
ต้องระวังนะ
มีคนมาก่อนหน้าเรา
จริงนะมันมีรอยเท้านะ
มันเลยอาถรรพ์เหรอ
นี่ ชัดเจนไหม
เออจริงเว้ยลุงมีรอยเท้า
เออจริงๆว่ะ
แล้วร่างที่ลุงบอกอยู่ไหนอะลุง
มันน่าจะแอบไปสักที่หนึ่ง ไม่ก็ใช้มนต์สะกดปิดตาเรา
ไม่ได้มานี่นะพี่ มันยังเฮี้ยนยังหลอนเหมือนเดิม
เออ หลอนจริงนะทุกคน
เฮ้ย
อะไร
นี่เขาขนาดผมว่าผมใจแข็งนะทุกคนแต่เขามาเนี่ยคือขนลุกตลอดเลยนะ ไม่รู้ว่า ร่างกายมันเป็นแบบไหนผมก็ไม่รู้นะบอกไม่ถูกนะอาการมันแบบ
ลุงว่ามันแปลกๆนะ
อาการมันอึดอัดไปทั้งตัวเลยนะทุกคนนะ เฮ้ย
โหเย็นเจี๊ยบเลยพี่
เออ
เฮ้ยลุงมันต้องมีคนเฝ้ามีดไหมเสียวมันมีคนดึงอะ
ไม่มี
แล้วใช่
ถ้ามีคนดึงนี่ทำหลุมทำไงนะ ดูข้างบนดิพี่ดูข้างบนดิ
นี่คือประตูสู่เมืองลับแล
อ๋อนี่นะทุกคน ที่ผมตามหาอยู่นะ นี่เป็นทาง ที่ประตูที่ลุงบอกนะว่าจะไปทางเมืองลับแลโดยที่เป็นทางลัดเข้าไปนะ โดยที่ไม่ต้องข้ามมิติใช่ไหมแดง
ใช่ใช่
นี่นะทุกคนที่ผม
ตอนนี้ต้องมีคนนำทางหรือว่าเปิดให้เราเห็นก่อน
อ๋อ อ๋อ
ก็คือลุงชัย นะก็ต้องมีวิชาอาคมด้วยนะครับตรงนี้
ใช่
เสียงอะไร
เสียงอะไรวะ
เสียงน้ำหยด แต่ก่อนน่ะเรามีคนมาแล้ว
นี่นะทุกคน ประตูที่ผมตามหานะแต่ยังไงก็ต้องมี
หรือว่า
คนแนะนำทางมานะแต่โดยที่ ลุงชัย เป็นคนเปิดประตูทางเข้านี้
พี่หลุดเอาง่ายเลยนะเนี่ย
เออวะ
พี่ มันหลุดง่ายมาก
อ๋อลุงค่ะเลยได้ทำพิธีนะทุกคนจริงๆแล้วถ้ำตรงนี้มันอันตรายมากเลยนะ
นี่ดูข้างบนดิพี่
ฮะ
จะตกใส่หัวเราตอนไหนก็ได้นะพูดถึงนะ
โอ้โหอุ้ย แดงข้างในแม่งเป็นรูอีกวนหนึ่งชั้นว่ะ
ใช่ ลึกมาก แล้วดูหินดิพี่สีอย่างจ้าบเลย
เออนี่เขาเรียกหินอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าเหลืองแสงเหมือนเพชรเลยวะ
อันนี้เห็นสีพี่ที่เมื่อก่อนเขาระเบิดกันเขาอยากได้แร่อะไรพวกนี้พี่
เหรอ
ใช่ใช่
เออแต่สวยสวยนะ
สวยสวยสวยพี่
เหมือนเพชรเลยนะทุกคนดูดิ
พี่ลองดูมันมีหลายสีนะพี่ลองจี้ดูดีๆเนี่ยด้านในเนี่ยมันมีหลายสีมากพี่ นี่เจอไหมพี่
ไม่ใช่ว่าเป็นไอ้นี่นะหยกหรือเปล่า
อ๋อพี่ มันมีนะมันมีพี่แต่ว่า
นะ
ก็ต้องหาดูกันอีกทีหนึ่งอะมันหายาก
พวกผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นหยกหรือเปล่าแต่หินนะสวยงามมากเลย
ผมว่าข้างในน่าจะมีนะพี่แต่ว่า
ดูดิ
ใครจะทุบก็ทุบไม่ได้ดิโอ้โหพี่ดูด้านบนมันมีเหมือนจะมีถ้ำอีกอันหนึ่งหรือเปล่า
โอ้โห นั่นน่ะดิเหมือนจะขึ้นไปได้นะเนี่ย ไม่รู้แต่ทะลุไปมิติไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยแล้วลุงแกทำพิธีอะไรนะ
เดี๋ยวเราลุงชัยทำพิธีก่อนนะครับทุกคน
ไม่ได้นั่งหลับใช่ไหม
ลื่นปื้ดเลย
วันนี้คือ ใช้ชีวิตแบบเสี่ยงสุดยอดเลยนะทุกคนนะ
โอ้โหอยู่ด้านบน อย่างเอาเลย
เฮ้ยลุงเปิดแล้วลุงเปิดเราตามดิรออะไรอ่ะ
เนี่ย
โอ้โห
ดูนี่ดิ
โอ้โห
โอ้นั่นลบลีลบเพยอย่าลบ
สวยงามมากเลยนะ
ฮะ
ลบลีละ
นปลีก็
ลีเนปลีละ
คืออะไรวะ
เราจะแฟนเนปลีละ
ผมถามว่าลุงกลัวไหมลุงบอกกลัวก็กลัวแต่ว่าจำเป็นต้องมา
อ๋อ
แบบว่าร่างของ คนในเมืองเขาต้องช่วยอ่ะพี่
อ๋อ เขาจะไปเอาร่างคนในเมืองเขากลับนะทุกคนนะ
ใช่พี่ผมว่าโดนปิดหรือว่าจะเจอไหมไม่
นั่นเลย
จะเจอหรือว่าไม่เจอวะเนี่ย
เลี้ยเหลือก็ร้อนแหละละ
หึ อะไร
เหลือก็ร้อนแหละ
ฟังไม่ออก ฟังออกไม่หมดอะไรแปลว่าอะไรลุง
ลุงเกรงว่าหินพวกนี้ ถ้าไอ้หมอนั่นมันคิดกับเราไม่ดี มันอาจจะสไลด์ให้ปิดเราก็ได้
อ๋ออันตรายแล้วดิทีนี้
ไอหินเนี่ยนะ ชิบหายละ
ชิบหาย อันตรายแล้วทุกคน
ลงมา
เฮ้ยลุงเอาจริงเหรอ
เอาจริง
เอาไงแดง
มาถึงนี้แล้ว
ลุยพี่มาถึงนี้แล้ว ลุยก็ต้องเป็นลุยนะพี่นะ
ใช่ น้องแดงว่าไงผมว่างั้นนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอย่ามาสะกิดกูนะ กูต่อยนะมาที่
เมื่อกี้ตอนที่พี่มาเหมือนมีอะไรสะกิดหลังพี่อะ
เออ
ยังต้องระวังหินก้อนนี้ไว้
แต่ผมกล้าพูดเลยพี่ผมไม่ได้สะกิดหลังพี่แน่นอน
ใช่
ไม่ใช่ผมแน่นอน
เออแต่เองอยู่ไกลอยู่ห่างจากพี่เยอะเลยนะเออ
ผมอยู่ห่างพี่แล้วผมถืออันนี้ด้วยไง
งงเลย
ไม่ใช่ผมแน่นอน
เราต้องระวังหินก้อนนี้ไว้ด้วย ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลย
อ๋อตรงนี้เหรอลุง
นี่ไง
อ๋อ
ที่ลุงฟังขึ้นไปเนี่ย
อันนี้ผมไม่เคยรู้เลยนะว่าเป็นประตูทางเข้าเมืองลับแลลุงชัย
นี่นะทุกคนเรา ก็ได้เจอทางเข้าที่แท้จริงแล้ว เข้าไปสู่เมืองลับแล แล้วผมก็ดันไป
โอ้โหเราดูด้านบนทุกคน เหมือน
โอ้ย
ติดใจสาวเมืองลับแลอยู่ด้วยนะทุกคน
อ๋อที่พี่หนุ่มเห็นพี่หนุ่มเห็นสาวลับแลได้เหรอพี่
ใช่ใช่ตอนนี้พี่กำลังติดใจสาวเมืองลับแลเลย
หินก้อนนี้
ใช่เหรอ เขาตามไม่ใช่เขาตามพี่มาด้วยนะพี่
แล้วก็ก้อนนี้
เฮ้ยใช่เหรอวะ
สาวลับแลพี่อ่ะเขาติดพี่ไหมล่ะ
ก็ติดอยู่แหละแต่วันนั้นเข้าไปแม่งมีตัวอะไรไม่รู้ถีบออกมาเขาเหมือนแต่เขาทำเหมือนเขาได้แป๊บเดียว
อ๋อเหรอ ไม่แน่เขาติดพี่เขาตามพี่มาทำไงอ่ะ
ใช่เหรอวะ ขนลุกเลยวะ
โอ้โหดูข้างใน อะไรวะนั่นอ่ะ ลุงชัยส่องไปดิ
ไหน
โอ้โหทุกคน ทางเขาวาดเสียวจัด
เนี่ยวันนั้นที่ผมมาผมได้ยินเสียงแบบมันเหมือนหมีอะพี่หนุ่ม
อ๋อ
มันเหมือนหมีอะดังแบบว่า ก้องเลยอะคือแบบมากันห้าหกคนนี่ยังต้องกลัวพี่
อ๋อ
เนี่ยมันดังแบบ มันเราอยู่เราหันหน้าไปใช่ไหมมันก็ดังมาตรงข้างหลัง
กลางวานไปเลย
มันสลับวนไปอะ แล้วดูทางเข้าดิพี่
อืมจริง
แม่งอย่างหลอน
เนี่ยพวกผมก็เข้ามาลึกกันมากเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าพวกในมิติไหนไม่รู้เหมือนกันนะอุ้ยแล้วแดง
อะไรพี่
แล้วก้อนหินเน็บอยู่แค่เนี้ย ดูดิ
โอ้
นี่ก้อนหนึ่ง
นี่ก้อนนึงแดง
รีบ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 เข้าไปกันไหม
เออ
โอ้
โอ้โห เฮ้ย ลุง
เออ
ไปเลยลุง
นี่ลึกมากเลยนะเนี่ยพี่หนุ่ม
เออ
พูดถึงเนี่ย
ลึกจริงนะทุกคน
แล้วแต่ด้านบนดิดูพี่ลึกมากเลย โอ้ยเราจะเจอคนของลุงไหมเนี่ยลุง
มันน่าจะใช่มนต์ปิดซ่อนไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแดง
เฮีย
ใจเย็นแดง ล่วงเลื้อยเลยวะเราต้องทำเวลาแล้ว คาถาลุงเสื่อมปลาตกลุง
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้มันเป็นหินสีเขียวด้วยเนี่ยเมื่อกี้มันตก อยู่มันตกมา เนี่ย
นี่ไงทุกคน
เออว่ะ
มันตกง่ายมากเลย
ที่เขาเรียกว่ายก
อ๋อนี่หินยกเหรอ
นี่
มันใช่หยกพี่แต่ว่ามันหายากนะพี่ตรงเนี้ย มันอาจจะอยู่ภายในนี่
นี่ไง เนื้อเขียวเขียว
โอ้ยจริงนะทุกคนดูส่องไปนั้นยกยกจริงนะ
นี่อีก
โอ้โห นี่เรามาทะลุ เหมือนเป็นถ้ำสมบัติอะไรสักอย่างนะ
ประมาณนั้นเลยพี่
นะ
ใช่
แต่ว่า เราจะเอากลับไปไม่ได้ใช่ไหมแดง
ห้ามเลยพี่ผมว่านะ
แม้แต่เสี้ยวเดียวก็อย่าเอากลับ
นี่คือ เมืองสมบัติจริงๆเลยนะทุกคนข้างในนี้สมบัติ
ลุงชัยบอกว่าแม้แต่เสี้ยวก็อย่าเอากลับ
เราต้องแบบว่าห้ามโลภเลยนะแดงนะ
อย่าเลย
โลภโอ้
ลดไม่ได้เลย
โลภไม่ได้นะทุกคน
ลุงจะเข้าไปอีกเหรอ
เข้าไปไหม
ลุงว่าไงผมว่างั้นนะ
อุ้ยลุงของจริงว่ะลุงปีนว่ะ
ปีนบ้าแล้ว
ตัดเถอะ ว่าหรือสวยอะไร หินสีม่วง หินหยกหินย้อย
ทำไมแดง
ตามเลยนะพี่ตามนั้นอ่ะเขาว่าไงเราว่างั้นอ่ะ
แดง
ทอก็ทอทอทอ
เอานะทุกคน
ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้
ทอนี่ก็
ขึ้นเลยพี่
ทอนี่ก็ ขึ้นได้ไหม
แดงระวังนะ ได้ไหม มาเดี๋ยวพี่ถือกล้อง
ได้นะ
เดี๋ยว นะ ระวังล่นใส่หัวนะหินนะ ทีนี้น้องแดงก็
ทางขึ้นอย่างเอาเลยอ่ะ
กำลังขึ้นนะทุกคน โอ้โห ทางขึ้นโหดจริงนะทุกคนนะ ระวังนะแดง อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่นุ่มพี่นุ่มเห็นจะกลิ้ง
เออ โทษโทษโทษ
กลิ้งละ มาพี่ เป็นไงลุงเอาไงเนี่ย จะเจอไหมเนี่ย
ต้องใช้ความพยายามเอาแล้วเว้ยแดง
ลุงว่าไงผมว่างั้น
หาเจอไม่เจอ ก็อย่าว่าลุงเลย
สุดอย่างนั้นน่ะ
เงื้อตรอ
สุดอย่างนั้นน่ะลุง
ทำไมวะแดง
ไหนคนของลุงอะอยู่ไหน ที่ลุงบอกว่าโดนไอ้ปอบลิงตาแดงอะ
เฮ้ยลุง
มันซ่อนไว้ มันลากตัวเข้ามาตรงนี้แหละ ก็อย่างที่ลุงบอกเอง
ลุงเข้าไปเรื่อยนะทุกคนแล้ว ตรงเนี้ยมันจะเป็นพื้นชันลงนะทุกคนนะไม่ได้ชันขึ้นนะ นะ
โอ้ยขุดดาบป้อตะปูนี่
ตอนนี้พวกผมก็คือ
อะไร มีตะขาบเหรอ
เออ
ทางมันชันลงเรื่อยนะทุกคนนะ โหดทางโหดจริง
จริงพี่ น่ากลัวมาก เสียงอะไรวะ ลุงชัยเสียงอะไร
เออ
โอ้ยดูข้างบนดิ
ไอ้แดง
อะไร
มันหลบตัวอยู่แถวนี้แหละ
ใช่เหรอ
มันไม่ให้เราเห็น
อะไรเนี่ย อ๋อมันเหมือนหยกอะพี่
เอากลับไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยยกนะทุกคน
ลุงจะเปิดแล้วนะ
แต่ว่ามันยังไม่ใช่ของแท้
อยู่นิ่งๆเงียบๆถ้าไม่เจอยังไงก็อย่าว่าลุง ลุงจะทำความสุดความสามารถของลุง
จะนั่งเลย
อะไรปวดที่บ้า
ไม่เจอจริงเหรอลุง
ไม่เจอ ไม่เจอเลย
เอาไงเนี่ย ติดอยู่ในถ้ำมาแล้ว
เอาละนะทุกคน ตอนนี้พวกผมก็ ลงกันมาลึกมากนะ แต่ลุงบอกไม่เจอ
สุดแล้วนะพี่นะ
เออ
อะไรปวดที่บ้า คุณถูกเคยแล้วคุณถูกเคยแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยแดงเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮียอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแดงตันแดงตัน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหาวเฮ้ย
อย่าเพิ่งตื่น
เฮ้ย
ข้างหน้านี้นะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้ว
มาก่อน
เฮ้ย
เมื่อกี้ตัวอะไรวะ
ไม่รู้
อย่าเพิ่งตื่น
เฮ้ยแดง
มีได้ข้าวเหรอลูก
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ตัวอะไร
ไม่รู้เหมือนกันวะ
เหมือน ตัวนั้นคนเต็มตัวเลยลูก
มันส่งคนมาแล้ว
เออ ตัวดำเลยลุง ไม่มีหน้าตาเลยนะ
มันส่งคนมาแล้วตั้งสติ
เฮ้ยใช่อ่ะ ไอ้แดงไป
เฮ้ยพี่ ชิบหาย
ใจเย็นๆใจเย็นๆตั้งสติ เราต้องรีบออกก่อนที่มันจะเอาถ้ำปิดเรา
เฮ้ยแดงไป
ตั้งสติกัน
ลุงอะไรเมื่อกี้
ทุกคนตั้งสติ
ชิบหายไวชิบ
มันส่งคนมาแล้ว
อันนี้ลุงสั่งให้ออกแล้วนะทุกคน ผมต้องรีบออกแล้ว
ตั้งสติ ตั้งสติกันทุกคน
ทุกคนเดี๋ยวผมรีบ วิ่งกันไปก่อนนะเดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปวิดีโอหน้านะ ไปพี่ลุง
ไป
ไปรีบวิ่งกัน
ผมต้องรีบวิ่งกลับกันก่อนนะทุกคน